อ๋อวันนี้ธันวามาทำขนมเหรอครับ
ขนมครับ
ขนมอะไรครับ
ขนมป๊อกกี้ครับ
ป๊อกไม่ใช่ <laughs> ขนมอะไรนะครับ
ขนมปลาครับ
ขนมอะไรนะ
ขนมปลาต๊อกแต๊กครับ
ขนมปลาต๊อกแต๊กคืออะไรครับ เริ่มหมดแล้วลูกใส่พื้นแบบนี้ไม่ได้ครับเก็บเลย เก็บใส่กล่องเลยครับเร็วๆเลยครับ เก็บใส่กล่องเลยครับแบบนี้โดนทิ้งทั้งกล่องแน่ๆเลยครับ
พี่กี้มันหล่น
ครับ
พี่กี้มัน
มันหล่นวางไว้ที่พื้นเลยเพราะว่าทานไม่ได้แล้วต้องทิ้งใส่ถังขยะนะครับ โอ้ยสงสารจังเลยดูซิต้องเอาไปทิ้งใส่ถังขยะเร็วๆที่เหลือเก็บขึ้นเลยครับสกปรกมาก ทำยังไงดีสงสัยโดนทิ้งทั้งกล่องแล้ว
เพราะว่าเขา
เพราะว่าสกปรกครับ
ไม่สกปรกว่าเก็บ
ธันวาดูธันวาเก็บแบบนั้นได้ยังไงอะครับธันวาทำหล่นมาม่าบอกแล้วไม่ให้เอาออกมาจากกล่อง
ต่อไปเอาออกแล้ว
สกปรกแน่ๆเลยทั้งกล่องเลย อ้าวปิดฝาให้ดีครับเรียบร้อย เอาไหนจะให้เพื่อนๆดูไง ให้เพื่อนๆดูทำยังไงครับสวัสดี